สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว ตัว power bank นะครับ เป็น แบตสำรองนะครับ ก็เรียกง่ายๆ ก็แบตสำรองนะครับ ชาร์จ ไร้สายนะครับ ชาร์จแม่เหล็กได้นะครับ ชาร์จไร้สาย หรือชาร์จแบบสายธรรมดาก็ได้นะครับสำหรับ รุ่นที่ไม่รองรับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ เป็น รู Type C นะครับ มีรูเดียวนะครับ ชาร์จได้ทีละเครื่องนะครับ บางรุ่นมันจะมีรูหลายๆรูนะครับ สามารถชาร์จได้หลายเครื่อง แต่รุ่นนี้ก็คือชาร์จได้ทีละเครื่องนะครับ มีรูเดียว มีปุ่มเปิดปุ่มเดียวนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดก็ได้นะครับ แต่ปกติแล้วถ้าไม่ได้ใช้งานมันจะปิดเองนะครับ หรือเราอยากจะปิดเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขาตั้งนะครับ เป็นขาตั้งเวลาเราจะชาร์จไปด้วย หรือดูหนังไปด้วย ถ้าเกิดเรายกอันนี้มันอาจจะหนักนิดนึงนะครับ ก็ เราก็วางไว้สำหรับดู คลิป YouTube TikTok อะไรก็ดูก็เลื่อน ได้นะครับ ก็สามารถ ตั้งได้นะตั้ง แบบนี้ก็ได้ นอนก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ แบรนด์นี้ก็ เข้ามาในประเทศไทยก็หลายปีแล้วนะครับ ก็จัดว่าเป็นแบรนด์ที่ เก่าแก่นะครับ ทนทานทนมากเลยนะครับ รุ่นนี้ ก็คือใช้โทรศัพท์ แบตเสื่อมไปรอบสองรอบแล้วนะครับ ก็คือตัว power bank ตัวนี้ก็ยังไม่เสื่อมนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้สำหรับดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นโชว์นะครับ เป็นกระจก โชว์ มีขนาดบอกนะครับ บอกความจุแบตเตอรี่นะครับ ว่าเราอยากรู้ว่าตัวนี้มันแบตหมดหรือยังนะครับ มีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น มี 25% 50% 75% และ 100%นะครับ อันนี้ขนาดก็คือ 10,000 มิลลิแอมนะครับ อันนี้ ก็คือสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ก็ขนาด อยู่ใน กฎหมายเครื่องบิน ก็คือผ่านกฎหมายเครื่องบินนะครับ สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับ อยู่ 10,000 มิลลิแอมนะครับ อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับ สำหรับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วอันนี้มันจะเหมาะกับ Android นะครับ ก็ Android เรื่องการชาร์จเร็วนะครับ Android จะชาร์จเร็วกว่า iPhone นะครับ แต่ ที่เขาโฆษณามาในกล่องนี้เป็นรูป iPhone นะครับ ก็คือ มันก็เหมาะกับการใช้งาน iPhone นะครับ แต่ถ้า ใช้กับ Android มันก็เทคโนโลยีมันก็จะชาร์จเร็วกว่านะ อันนี้ดูรูปเขาก็มีแต่ iPhone นะครับ ที่มาโปรโมทอันนี้ แต่ผมอ่านดูสเปคคร่าวๆเขาบอกว่าอันนี้เป็น ชาร์จนะครับ ชาร์จ ชาร์จ iPhone ได้แค่ 7.5 วัตต์นะครับ ถ้าเป็นชาร์จตัว ไร้สายนะครับ ตัวแม่เหล็ก แต่ถ้าชาร์จ Android ได้ถึง 15 วัตต์นะครับ ความเร็ว อันนี้ผมจะมาทดสอบชาร์จให้ดูนะครับ อันนี้เป็น iPhone 14 Pro Max นะครับ ก็คือ iPhone นี่คือตั้งแต่ 12 iPhone 12 ขึ้นไปนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้เคสแม่เหล็กแบบนี้นะครับ เคสแม่เหล็กมันก็สามารถดูดนะครับ มันมีแม่เหล็กในตัวนะครับ ตั้งแต่ iPhone 12 ขึ้นไปนะครับ ส่วนเครื่องที่ถ่ายอยู่อันนี้เป็นเครื่อง iPhone XS Max นะครับ ก็คือ XS Max กับ iPhone 11 นะครับ ก็คือจะต้องใช้เคสแบบมีเหล็กดูด มีแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้ดูดได้เลยนะครับ อันนี้ แตะลงไปปุ๊บ ขึ้นทันทีนะครับว่าชาร์จ อันนี้ ก็คือไม่หลุดง่ายนะครับ ขนาดก็พอดีกับ iPhone 14 Pro Max เลยนะครับ ตัวรุ่นนี้ เขย่าได้นะครับ ผมดูไปแล้วมันจะดูดดีกว่าใส่เคสนะครับ ใส่เคสบางทีมัน แต่ใส่เคสมันก็แน่นอยู่นะครับ ตัวเคสตัวนี้ แต่ว่าผมแค่ว่าแบบว่าเราไม่ใส่เคสนะมันจะแน่นกว่านะครับ เพราะว่าเคสมันลื่น อันนี้มันจะหยาบๆนิดนึง ตัวของแถมที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ถุงผ้านะครับ ไว้ใส่นะครับ กันกระแทกนะครับ กับสาย USB Type C นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ สำหรับใครที่อยากจะชาร์จแบบเร็วนะครับ ก็คือมันรองรับชาร์จเร็วแบบ แต่ว่าต้องเป็นสายเสียบนะครับ ก็คือ ถอด สาย เอาสายชาร์จเดิมนะครับ ก็มาเสียบ ตัว Type C อันหนึ่ง แล้วก็ตัว Lightning อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เสียบชาร์จได้เลย มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ แต่ 7.5 วัตต์นี้ก็คือถือว่าเป็นการชาร์จแบบปกติทั่วไปนะครับ ก็ไม่ใช่การชาร์จช้าอะไรนะครับ ก็คือการชาร์จปกตินะครับ ก็ ชาร์จ ตอนแรกมัน ตอนที่ผมลองชาร์จดูเมื่อกี้มัน 70% นะครับ ก็ผ่านไปก็ไม่กี่นาทีนะครับ ไม่กี่ ก็ขึ้นมา 80% แล้วนะครับ ตัวนี้ ผมก็วางไว้แน่นๆนะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ชาร์จมาก่อนนะครับ หมายถึงตัว power bank นะครับ ยังไม่ได้ชาร์จมาก่อน อันนี้เป็นระดับบอกนะครับ แสงไฟ อันนี้ผมยังไม่ได้กดอะไรนะครับ แค่ดึงเครื่องออกมันก็ดับเองนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าจะลืมปิดหรือลืมเปิดอะไรนี้นะครับ ก็คือเราดึงเครื่องออกมันไม่ได้ใช้งานมันก็จะปิดเองครับ แต่ถ้าเราเอามาวางปุ๊บ มันจะไม่ชาร์จให้นะ เราต้องมากดปุ่ม เฮ้ย อ๋อ มันชาร์จให้เองนะครับ สรุปว่าตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ชาร์จนะครับ ก็คือไอปุ่มนี้ก็เปิดปิดก็ได้นะครับ อันนี้วางปุ๊บมันชาร์จเอง เราไม่ต้องกดเปิดปิดก็ได้นะ อันนี้แค่วางมันก็เปิดให้แล้วนะครับ ชาร์จให้แล้ว เร็วอยู่นะครับตัวนี้ เหมาะกับ iPhone นะครับ iPhone Android พวก Samsung Galaxy อะไรก็เหมาะนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นขีด เมื่อกี้ผมจะให้ดูขีดบอกระดับแบตนะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 75% นะครับ ไฟสว่างที่ 75% นะครับ ก็ต้องไปชาร์จเพิ่มนะครับ อันนี้ดีไซน์ก็เป็นตัวเปลือยตรงนี้โชว์นิดหนึ่งนะครับ โชว์แผงวงจรอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็เขาก็ดีไซน์นะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องโชว์ก็ได้นะแต่ว่ามันก็สวยดีนะครับ ไฟตรงนี้ตอนแรกผมนึกว่ามันจะสว่างมากรบกวนแสงตอนกลางคืนนะครับ แต่จริงๆมันก็แค่พอมองเห็นนะครับ ก็คือไม่ได้รบกวนตอนกลางคืนมากมายนะครับ เพราะว่าเราหันด้านนี้เข้าหาโทรศัพท์มันก็มืดอยู่แล้วนะครับ เนี่ย มันก็ไม่มีแสงลอดนะ อาจจะมีแสงนิดหนึ่ง แต่ว่ามันแค่นิดหนึ่งนะครับ ลอดตรงนี้นิดหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิว power bank นะครับ 10,000 มิลลิแอมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ